สวัสดียามเช้าจ้าตาสวัสดีกองแม่ตา สวัสดีครับนะเจ้โอ้ยสวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับ
สวัสดีตอนเช้าครับ สวัสดีค่ะมาเบิ่งเนี่ยยายจะพาเบิ่งสิแต่งดอกมะลิใส่วันแม่พี่น้อง
โอ้ย โอ้บ่เป็น
เอาบ่เป็นตาละว่าเว้าบ่เป็นละวะ
อยากเว้า
อันนี้พี่น้อง
มันแข็ง
มันหกพี่น้องกำลังสิแต่งกิ่งใส่วันแม่จ้า
แต่งสาวให้มันแต่งสาวให้มัน
นั่นเด้อพี่น้อง
แต่งสาวใหม่
แต่งใหม่เลยจ้า แต่งกิ่งใส่วันแม่พี่น้อง แต่งกิ่งใส่ปุ๋ยใหม่จ้าหอดเวลาละพี่น้องเอ้ยหอดเวลาสิเฮ็ดใส่วันแม่ล่ะจักสิเป็นจังไดสิถือเลขหรือสิถือหวยกินบ่ทันฮู้อยู่พี่น้อง แต่งใส่ทำสิซ้ำซื้อเลขล่ะพี่น้องแต่งดอกไม้ สิได้หรือสิเสียบ่ทันฮู้อยู่จ้าแต่ฝนหึมก็บ่ได้เด้พี่น้อง ฝนตกซุมื้อซุมื้อนี่บ่ได้จ้าพลาด กำลังสิพ่อใหญ่กำลังสิแต่งให้ตัวนี้บ่ทันได้แต่งพี่น้อง นี่ตัวนี้บ่ทันแต่งสภาพบ่ทันแต่งจ้า ทางนี้บ่ทันแต่งพี่น้องทางนี้พ่อใหญ่แต่งแล้ว แปลนแล้วพี่น้อง แต่งกิ่งใส่ปุ๋ย ฉีดยาเข้าไปพี่น้อง เบิ่งมันสิได้ผลบ่บัดนั้นจังถาเบิ่งคลิปหน้าเด้อพี่น้อง ถ้าติดตามคลิปหน้า มันสิได้หรือมันสิบ่ได้ สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อจ้าแต่ข้างหลังก็เป็นผามสวนเฮาจ้า ให้พ่อใหญ่แต่งเป็นคนแต่งแต่นำกันล่ะพี่น้องยายก็มาถ่ายคลิป ให้พี่น้องเบิ่ง พ่อใหญ่แต่งกิ่งจ้า สองมือบ่ได้พี่น้อง แต่งกิ่งนี่สองมือปกติผู้นักคนเขาเอาเลื่อยตัดจ้าแต่ว่ามันบ่งามยายว่า ยายก็เลยเอาเกี่ยวถางพี่น้อง
เดี๋ยวถนัด
แต่ถนัดไผถนัดมัน
ผู้ถนัด เครื่องก็เอาเครื่อง
ผู้นักคนเอาเครื่องนี่มันก็งาม ไปอีกแบบ แต่ว่ามันเหียนโพดพี่น้อง ทีนี้เกี่ยวนี่เฮาสิเอาจังไดก็ได้ พ่อใหญ่เป็นคนแต่งเอาพ่อใหญ่เราแต่งงามกว่ายายอยู่ ยายบ่แข็งแรงแต่งไปแต่งมาปวดแขน ติดตามเด้อจ้า ติดตามเบิ่งว่ามันสิได้ผลบ่พี่น้องบางปีนี่ได้จ้ะ บางปีนี่บ่ได้พี่น้องฝนเหื่อมหลายฉีดยาเข้าไปกับบ่เป็นผลเป็นล่าเน่า เป็นล่าเบิดคันปีใดฝนมันเหื่อมแห้ง คันมันแดดแน่ฝนแน่มันก็สิได้พี่น้อง คันแดดบ่มีฝนแห้งได้ดีออกดอกแบบงามเลยพี่น้อง ซ้ำกันกับหน้าสงกรานต์เลย แต่ว่าถ้าสมมติว่าฝนตกมาจั่งซี้ หึมหลายหลายนี่ บ่ได้พี่น้องพลาด มีปีหนึ่งบ่ได้พอเม็ด ได้ขายดอกพุดพี่น้อง ได้แต่ขายแต่ดอกพุดแต่ว่าดอกมะลินี่บ่ได้เลยฉีดยาลงไปฝนก็ห้ำออก ฉีดยาลงไปก็ฝนห้ำออกพี่น้อง เลยบ่ได้มันเป็นล่าน้ำฝนพี่น้อง งั้นสิเอายาหยังมาใส่ก็ไว้เพราะว่ามันฉีดครับมันฉีดยามันบ่มีเวลาฉีดยาเลยล่ะ เวลาค่ะมันแจ้งว่าเฮาฉีดก็ฝนตกมาใส่ ปีนั้นคือบ่ได้ ปีนี้สิเป็นจั่งใดคันอากาศดีก็สิได้พี่น้องคันฝนบ่หึมแห้ง เสี่ยงดวงพี่น้องซ้ำถือซื้อเลข เอาพอทางตา <laughs> ไปหยอกหลานเสย <laughs> หลานอยู่แต่เฮือนพี่น้องเอ้ยหันขึ้นไปก็ไปเห็นหลานก็ไปหยอกหลานเสียก่อน ยากำลังใจ ยังบ่กี่แท้หรอกพี่น้อง มื้อนี้คิดว่าสิเอาให้แล้วจ้ะ แต่งอยู่สองมื้อนี่ของเมื่อวานพี่น้อง
ไปตัดหญ้าให้งัวอยู่เลย
ออกจากนี้ก็ไปตัดหญ้าให้งัวก่อนพี่น้องแต่งกิ่งจ้ะ
ทางนี้สุดนี่สิไปตัดหญ้า
ตัดให้จำพี่น้องเบิ่ง นี่แต่งกิ่งแล้วจ้า ตัวนี้บ่ทันแต่งพี่น้องไอ้ห่างหันมาตัวนี้แต่งกิ่ง ระวังแต่งกิ่งค่ะรับชมคลิปหน้าด้วยจ้ายายสิถ่ายให้เบิ่งว่ามันสิได้ด้วยสิ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องยายนำแน่เด้อจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยจ้า